สวัสดีค่ะ ขอบารมีนะคะ องค์พ่อองค์แม่นะคะ นาคเกี้ยวคู่บารมีนี้นะคะ จะมียานพลังของปู่ย่าใหญ่นะคะ คู่บารมีนะคะ มาลงพระยานให้นะคะ ทุกๆ สี่สิบเก้า วันนะคะ ทุกๆ สี่สิบเก้า วัน รอบที่แล้วเป็นขององค์พ่อนาคพันธ์และท่านแม่จันทรามาเทวี รอบนี้เป็นของเสด็จพ่อองค์เพชรและเสด็จและยานบารมีของเสด็จแม่อัญญารินทศินีเทวีนะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะ ยานบารมีของท่านมาลงไว้ให้นะคะ ก็กราบขอในเมตตา นะคะ พลังบารมีขององค์พ่อองค์แม่นะคะ นะคะ ให้พรแก่ลูกหลานนะคะ ให้ลูกหลานมีโชคดี โชคดีมีความสุขรับทรัพย์กันนะคะ รับทรัพย์ก่อนเข้าปีมะโรงใหญ่เลยละกันนะคะ ใครมีหนี้สินติดขัดใดๆนะคะ ก็ขอบารมีขององค์พ่อองค์แม่นะคะ ช่วยเหลือนะคะ ให้ได้โชคลาภดีๆกันก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีโชคลาภแล้วนะคะ หรือสมหวังสมความปรารถนาแล้วนะคะ อย่าลืมมาร่วมบุญนะคะ กับองค์พ่อองค์แม่นะคะ กับเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ ถือว่าเป็นการบูชาธรรมก็ได้นะคะ มาบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วที่มีพลังงานขององค์พ่อแล้วก็เหล่านะคะ เจ้าปู่เจ้าย่าทั้งหลาย แล้วก็เหล่าเทวดานะคะ สัมมาทิฏฐิทั้งหลายนะคะ ให้บูชาเป็นอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ถ้าได้โชคลาภใหญ่ก็บูชาองค์ใหญ่นะคะ ถ้าโชคลาภเล็กนะคะ ก็บูชาองค์น้อยๆ อย่างเช่น เหรียญขององค์พ่อองค์แม่ไปก่อนก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการร่วมบุญด้วยนะคะ นะคะ เราจะได้ร่วมบุญกับท่านด้วยนะคะ ไม่ใช่ขอพรเพียงอย่างเดียว แต่เรายังได้เหมือนกับสร้างคุณสร้างประโยชน์ แล้วก็เป็นการตอบแทนท่านด้วยนะคะ แล้วก็ได้สร้างบุญกับท่านต่อไปด้วยนะคะ บุญต่อเนื่องกันไปเกี่ยวข้องต่อสายใยสายยานกันไปเรื่อยๆ ก็จะได้ช่วยเหลือพึ่งพากันได้ไปต่อเนื่องแล้วก็ยาวๆนะคะ อาองค์พ่อนะคะจะลงมาเมืองมนุษย์นะคะ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านจะช่วยเหลือลูกหลานทุกคนที่ศรัทธาท่าน แล้วก็ไม่ใช่ศรัทธาแล้วขอศรัทธาแบบขอพรนะ แต่เป็นศรัทธาแบบเชื่อฟัง เชื่อฟังในที่นี้คือเออปฏิบัติธรรมเถอะ ทำบุญทานศีลภาวนากันให้มากๆนะคะ ทำบุญจากที่เคยทำน้อยก็ให้ทำมากขึ้นนะคะ รักษาศีลปกติด่างพร้อยก็พยายามให้บริสุทธิ์มากขึ้น การภาวนาแต่ก่อนถ้าเคยทำแต่ความสงบก็ให้ทำปัญญานะคะ เจริญวิปัสสนาให้มากขึ้นนะคะ นี่คือลูกหลานลูกหลานเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวานะคะ เสด็จแม่อัญญารินทศินีเทวีที่แท้จริงต้องเชื่อฟังต้องศรัทธากันแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ศรัทธาแต่ว่าเออขอพรท่านศักดิ์สิทธิ์เราก็ศรัทธาขอไม่ได้เราก็ไม่ศรัทธาไปศรัทธาองค์อื่น นะคะ การศรัทธาแบบนั้นไม่ใช่ศรัทธาที่ยั่งยืน แล้วก็ไม่ศรัทธาที่ ได้บุญนะคะแต่ศรัทธาที่ได้บุญก็คือศรัทธาในคุณงามความดีแล้วก็ปฏิบัติตามความดีนั้นๆนะคะดังนั้นใครนะคะปฏิบัติธรรมทุกวันนะคะพยายามมีสติทุกวันจะมากจะน้อยแต่ก็พยายามนะคะแล้วก็พยายามทำทานให้มากขึ้นสละความขี้เหนียวนะคะอย่างที่องค์พ่อทรงสอนไว้นะคะลูกศิษย์องค์พ่อนะคะบางทีแล้วเนี่ยเราลองหัดดูซินะคะเอาอัตตาตัวตนตัวเองออกบางทีเก็บเงินเก็บเงินที่จะซื้อกระโปรงสักตัวนะคะซื้อกระเป๋าแพงๆสักใบนะคะเออหักอกหักใจนะคะเอาไปสร้างอริยทรัพย์ดีกว่านะคะเอามาบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วดีกว่าท่านจะได้จะได้ทำบุญกับเสด็จพ่อด้วยแล้วก็ท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองถ้าศรัทธาทางนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเอออยากไปทำบริจาคโรงพยาบาลอยากจะไปบริจาค เด็กค่ะด้อยโอกาสอะไรแบบนี้อ่ะยังไงก็ได้อะไรก็ได้นะคะอะไรก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดมาบูชาอัญมณีของเสด็จพ่อนะคะให้ท่านได้มีทรัพย์ในการสร้างทานบารมีตามพระราชอัธยาศัยท่านมีทรัพย์ท่านก็อยากจะสร้างอะไรก็ก็แล้วแต่ท่านอะไรแบบเนี้ยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ศรัทธานะคะแล้วแต่ผู้ศรัทธาแต่ก็เชิญชวนกันนะคะลองดูนะคะลองดูการฝึกฝนอบรมตนเองแบบนี้นะคะมันก็จะช่วยเร่งเครื่องคุณธรรมให้กับเรานะคะแล้วก็เป็นการสร้างทานบารมีกับเสด็จพ่อด้วยนะคะ ก็ขอให้นะคะผู้ที่นะคะศรัทธานะคะทุกท่านได้รับพรได้รับพลังนะคะได้รับบารมีนะคะได้รับสิ่งดีๆได้รับพลังงานบวกนะคะจากองค์พ่อและก็องค์แม่นะคะขอให้โชคดีมีชัยได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ได้รับเงินก้อนโตนะคะได้จับเงินล้านนะคะได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะคะโดยเร็วนะคะวันนี้พรุ่งนี้กันไปเลยนะคะสาธุสาธุบารมีค่ะ